คือถ้ายังกลับไปทําเกษตรแบบดั้งเดิมนั้นคือกเกษตรเคมีอันนี้ต้องบอกเลยว่าจบอันนั้นก็เลยคุยกับพ่อกับแม่ว่างั้นเรากลับไปสู่วิถีดั้งเดิมดีไหมในการที่จะทำกะเกษตรแบบอินทรีย์ในพื้นที่ของเราราวๆสามไร่ถึง4ไร่เราได้นำศาสตร์พระราชามาพัฒนาในพื้นที่ของเราให้เป็นศูนย์เรียนรู้ ทุทธเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองนั่นที่เรียกว่า learning by doing หรือเรียนรู้จากการลงมือทำนั่นเองเจมคณะทองคำได้นำหลักของการปรับเปลี่ยนทฤษฎีมาเป็นการทำเกษตรผสมผสานไร่นาสวนผสมให้เกิดเป็นคลังอาหารที่เพียงพอต่อครอบครัวเราและยังมีพอที่จะแบ่งปันให้กับสังคมชุมชนรายล้อมพื้นที่ของเราได้ สิ่งที่มันตอบโจทย์ที่สุดคือเราเองมีทุกอย่างมีคลังอาหารเป็นของตัวเราเองนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราได้เริ่มต้นให้คนในชุมชนได้มาเรียนรู้แล้วก็ปรับเปลี่ยนวิถีในการดำเนินชีวิตให้กลับไปสู่วิถีดั้งเดิมที่เรียกว่าวิถีอินทรีย์ถ้าหากเราเข้าใจแล้วก็พึงพอใจในสิ่งที่เรามีที่เราเป็นอยู่ความพอดีที่เรียกว่า ศาสตร์พระราชาหรือเศรษฐกิจพอเพียงนั้นก็จะบังเกิดขึ้นกับในชีวิตเราแล้วก็กับครอบครัวเรา